สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามค่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ YANMAR นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แรงค่ะ เป็นเบนซินนะคะ สี่จังหวะ นี่ก็จะเป็นสภาพโดยรอบนะคะ ตัวใบโรตารี่จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนนะคะ มี หก เกียร์เดินหน้าแล้วก็ สอง เกียร์ถอยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั่นดินนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ